မင်္ဂလာပါရှင်ဒီနေ့ Elisa TwogetherCamping လာတယ် Elisa လာကြည့်တယ် Elisa နဲ့လာမယ်နော် Elisa ကိုကိုယ်ပိုင်ဘာလို့လဲမသိဘူး
မင်္ဂလာပါခင်ဗျာကျွန်တော်ဖီနေဒီနေ့ဖီနေအဲ TwogetherCamping မှာခင်ဗျာ TwogetherCamping တော့အေရှိတယ်
We named this place TwogetherCamping because there is two of us, so TwogetherCamping.
ที่นี่นะครับตั้งชื่อว่า TwogetherCamping นะครับ เพราะว่ามีผมและน้องสองคนนะครับ
Let's go see all the houses now.
ကျွန်တော်နဲ့အလီဆာနော်အိမ်မှာတော့ပြမယ်ခင်ဗျာ။
เดี๋ยวไปดูบ้านกันนะคะ This is Front Hill. We have two bedrooms, two living rooms, two bathrooms, and a pool table to play. Let's go look inside. นี่คือ Front Hill นะคะ ที่นี่มีสองห้องนอน มีสองห้องน้ำ แล้วก็มีโต๊ะสนุกเล่นด้วยค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เอลิสนั่งอยู่ที่ห้องนั่งเล่นนะคะ คือมีห้องน้ำอยู่ข้างๆด้วย ตรงนู้นมี speaker คาราโอเกะมีแต่ข้างหลังหนูคือมีโต๊ะสนุกกับ cooler ที่สามารถกดน้ำร้อนกับน้ำเย็นได้ค่ะ คือที่นี่มันตรงนี้คือห้องครัวแล้วมีเคาน์เตอร์ มันมีเมนูสามารถสั่งได้ด้วยค่ะตรงนี้ นี่ทุกอย่างห้าสิบกับหกสิบบาทค่ะ แล้วตรงนี้ก็คือจะเป็นบันไดขึ้นข้างบน แล้วตรงนี้เป็นห้องเก็บของข้างล่าง อันนี้คือ decoration คริสต์มาสของเรา เดี๋ยวต้องไปนั่งจัดค่ะ แล้วก็ข้างหลังนี้มีของที่เราเก็บไว้ในห้องเก็บ เราสามารถดูด้วย มันมีบาร์บีคิว แล้วก็ห้องนอนเสริม แล้วก็มีหมอนด้วย แล้วก็มีเต็นท์เพื่อแคมปิ้งข้างนอกด้วยค่ะ ไฟเดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกันนะคะ อันนี้คือห้องครัวนะคะ มีเครื่องล้างหน้าด้วย แล้วก็ตรงนี้มีตู้เย็นสองอันช่องฟรีซกับช่องเก็บของปกติ แล้วก็มีซิงค์ แล้วก็ตรงนี้ใช้เป็นเตาอย่างนี้แทนเตาไฟฟ้านะคะ ตรงนี้ก็มีถังขยะ แล้วก็มีตู้เก็บข้างล่างไว้ เพื่อเก็บของได้ง่ายๆค่ะ ตามมาไปดูข้างบนกันนะคะ เรามีรองเท้าชิ้นนี้ให้เพื่อคนที่มาพักด้วยนะคะ เดี๋ยวเราใส่ดูก่อน ไปดูห้องน้ำกัน แล้วนี่ก็คือห้องน้ำนะคะ
มีประตูสองฝั่งค่ะตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ มีมีทางออกค่ะข้างหน้าประตูเลย ตอนใช้ประตูนี้อย่าลืมปลดล็อกด้วยนะคะ อ่าต่อมามีเจลแอลกอฮอล์เล็กๆอยู่ตรงนี้ มี แล้วก็ซิงค์ชักโครกแล้วก็มีมีแชมพูไว้ให้ด้วยค่ะ
Now we will show you the upstairs that you haven't seen yet. Come on.
အခုဒီနေ့နဲ့လီဆာအပေါ်မှာနော်ဒီမှာ living room တဲ့ခင်ဗျာဒီဟာလည်း sofa ရှိတယ်အိပ်ရတယ် You can open out the window and you can see the view at the balcony. อันนี้นะครับมีประตูสองฝั่งเปิดเข้าได้ครับ Smart T V, you can watch YouTube and everything else. This is the first bedroom and we use our expensive bed that is very soft. There's also a drawer beside the bed you can keep stuff.
This is a very nice storage compartment, but if it's not enough storage, you can also store stuff in the drawer over there. Or
Over. There's also a towel on the bed. It's prepared for you. There's also a second bathroom.
This one is a little larger than the one downstairs. The amenities are almost the same other than the open roof. Let's go see the last bedroom in there. We have bedroom นะ ဒီဟာတူတူမဲဟိုဟာဒီမဲ့ဒီမှာတော့ရှိတယ်တော့ balcony ရောရှိတယ်ဒီရတယ်
ဒီဟာနော်တော့အဲ့ရခါမှာခင်ဗျာဟိုဟာလိုမျိုးပဲဒါမဲ့ဒီဟာဒီဟာလည်းရှိတယ်အဲ့တော့ကုန်တော့ဟိုဟာလိုမျိုးခင်ဗျာဒီဟာလည်းခွေးရတယ်။
อันนี้คือห้องนอนที่สองนะคะ ถ้าทุกอย่างจะเหมือนเดิมนิดหน่อยเรื่องเตียง แต่รอบนี้มันมีโต๊ะกับแลมป์อยู่ด้วยอ่าที่ชูเลยค่ะต้องกันวิวเขา สามร้อยหกสิบ องศานะคะในนี้สามารถใส่ผ้าห่มกับหมอนได้ค่ะ แล้วก็มีตรงนี้เพิ่มด้วย เก็บผ้าห่มเอ็กซ์ตร้าเผื่อเผื่อที่มีไม่พอ เดี๋ยวปิดแล้วไปดูหลังอื่นบ้างนะคะ This is a closet where we keep the pillows and blankets in case you don't have enough. We also have a lot of storage compartment in the other houses, so let's go see.